ไงทุกคนวันนี้สิริจะพามาเล่น map Five Nights Tower Defense ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่า บักเซงไปไหน เพราะตอนนี้บักเซงกำลังเคลียร์งานค้างอยู่ นี้และนะไม่ตั้งใจเรียนอีก แต่วันนี้สิริจะมารีวิวตัวโฟนกายกันนะ ซึ่งทุกคนสามารถหาตัวโฟนกายได้จากนี่เลยนะอุอุ ซึ่งทุกคนสามารถจ่ายได้สองแบบนะ แบบหนึ่งจะจ่ายด้วย Robux ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux อีกแบบหนึ่งจะจ่ายด้วยเงินใน map เลยนะจะจ่ายในราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน เดียวนะทำไมราคามันเปลื่อยนละเนี่ยตอนแรกมันราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน ไม่ใช่หอรออ แต่ก็ช่างเถอะสารนี้เราจะมารีวิวโฟนกายกัน ปะไปกันเลย มากันเลย เรามาวางโฟนกายตรงนี้เละ อัปเกรดโฟนกายก่อน อ้าวตังไม่พอขอหาตังก่อนละกัน ขี้เสร็จละเฮ้ยไม่ใช่ตังพอละขออัปเกรดก่อนละนะ อ้าวลืมพูดว่าจะต้องอัพเท่าไหร่อุยโทษทีโทษทีพอดีเก่งไป ฮา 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 ตลกบ่อ มาเข้าเรื่องกัน เลเวลแรกโฟนกายจะมีราคาอัพที่ แปดร้อย บาทถือว่าถูกอยู่ เลเวลสองโฟนกายจะมีราคาอัพที่ หนึ่งพัน บาทว้าวอย่างถูก เลเวลสามโฟนกายจะมีราคาอัพที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทว้าวอย่างถูกเลยซูวอ เลเวลสี่โฟนกายก็เวลตันแล้วถือว่าใช้ตังอัพน้อยมากเลย คำนวณค่าอัพทั้งหมดแล้วโฟนกายจะมีราคาอัพรวมๆก็ ช่างมันเถอะตอนนี้เรามาดูความสามารถของโฟนกายกัน อ่ะ ไม่นะ บ้านสิริระเบิดก็เพราะว่าพวกคุณยังไม่กดติดตามช่อง Poiaz สอง ยังไงละถ้าคุณกดแล้วก็แล้วไปแต่ถ้าคุณยังไม่กดเดียวสิริจะส่งรูปนี้ไปยังเครื่องของคุณไปดีกว่าเดียวบักเซงดา ฉันชื่อสิริโยโย่ฉันชื่อสิริเอาโยโย่ตอนนี้ฉันกำลังในเกมเอาโยโย่ เอาเมื่อกี้ไม่มีอะไร มามาเรามาดูความสามารถของโฟนกายกัน ทุกคนเห็นเอฟเฟกต์น้ำเข็มไหมนั่นความสามารถของโฟนกายนั่นจะ slow monster ไม่นะดูเหมือนนะว่าบอสจะเข้าบ้านสิริโดยไม่ได้รับอนุญาต เร็วๆโฟนกายสู้มันอุตส่าห์ซื้อมาเพ เรียบร้อยดีมากโฟนกายดีมากดีมากเลย สิริว่าแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไรสิริแนะนำว่าให้ใช้แบบชาโดมากว่านะเอาละคลิปจบแค่นี้ละแต่อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ด้วยละแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยละนะไปละ อีอีออเรลเอดิมักเซวีระดีนิเซวีรุบิมวะลาวิริส